ดวงการเงินเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มาดูกันค่ะว่าการเงินเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
การเงินของท่านที่เกิดวันพุธนะคะจะเป็นยังไงเดือนพฤษภานะ มันมีเหตุที่จะต้องใช้เงินแล้วล่ะนี้ถ้าไพ่ขึ้นในลักษณะนี้นะคะก็มีเหตุที่จะต้องใช้เงินแต่บอกตรงๆว่าคุณน่ะก็สู้ยิบตาเหมือนกันนะความลำบากหรือความอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยคุณก็ยังสามารถต่อสู้แล้วก็เอาชนะได้อยู่ซึ่งถ้าไพ่ขึ้นในลักษณะนี้เนี่ยการเงินค่อนข้างลำบากแต่คุณก็มีหนทางไปของคุณนะไม่ใช่ว่าลำบากแล้วคุณไม่มีทางออกนะคะเพียงแต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องมีการหมุนเงินมากสักหน่อยหรือว่าบริหารจัดการการเงินให้เข้มข้นมากขึ้นนะคะนะอาจับไพ่เพิ่มดูซิว่าเป็นยังไงนะคะ ไพ่ที่ได้มาเสริมนะคะก็คือเป็นไพ่พระอัศวินนะช่วงนี้เนี่ยดูท่าทางว่าอาจจะต้องมีการใช้เงินไปกับการรักษาพยาบาลทางการแพทย์นะก็ดูแล้วเนี่ยสามารถที่จะผ่านไปได้อยู่นะคะตามคำอธิบายข้างล่างเลยนะคะว่าอ่าควบคู่สง่างามการแพทย์ก็ผ่านไปได้อย่างสง่างามเพียงแต่ว่าคุณน่ะอาจจะต้องใช้เงิน ด้วยความเร่งด่วนสักนิดหนึ่งแบบนี้อาจจะทำให้เราเนี่ยจะต้องแบบว่าเออวิ่งหาเงินอะนะบริหารจัดการเงินคำว่าวิ่งหาเงินไม่ได้แปลว่าเออต้องไปหยิบยืมคนนะบางทีเราก็ยืมเงินตัวเองบางทีเราก็ยืมเงินในอนาคตแบบนี้ค่ะนะก็คือเป็นการจัดสรรเงินที่เรามีอยู่ประมาณนั้นนะก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดีแต่อาจจะมีอุปสรรคทางด้านเวลาบ้างก็คือเวลาอาจจะกระชั้นชิดหรือว่ามีความตกอกตกใจอะไรเงี้ยก็สามารถผ่านไปได้นะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ